จุดแข็งมันก็ว่าที่นี่มามาบ้านแหลมแล้วมาดูอะไรกันนี่คือมาดูต้นทุนของสังคมของคนในชุมชนคนชุมชนคือเป็นคนขับเคลื่อนหมด ขับเคลื่อนได้ครับใครมีของชุมชนที่มันน่าจำหน่ายน่าถ่ายทอดให้ความรู้ได้นะครับอย่างเช่นมานี่เลยครับมาทำธูปหอมพรมสีหลากสีประจำวันเกิดใครเกิดวันจันทร์ทำสีเหลืองเกิดวันอังคารทำสีสีและ สีชมพูอ่าตามสีสีเลยบางคนบอกเฮ้ยฉันจำไม่ได้ว่าเกิดวันอะไรเอาไปเลยครับแท่งเดียวแปดสีเลยครับอ่าเพราะแล้วกลางวันมีวันพุธกลางวันและกลางคืนนะธูปนะครับมีไข่เค็มสมุนไพร แต่พุธนะเดี๋ยวจะมีนะครับมีขนมทองพับขนมทองม้วนมีพันนี่นะครับจากสารผักตบชวา เนี่ยนะครับแล้วก็มีอีกอย่างที่เป็นไฮไลท์อีกอย่างเลยนะครับ เป็นน้ำพริกไปนาแม่โสภา ได้รับรางวัลนะเป็นเมนูประจำจังหวัดสุพรรณบุรีแล้ว The Lost Taste รสชาติที่หายไปน้ำพริกไปนาเอ้ยน้ำพริกเผาโบราณประมาณร้อยกว่าปีน้ำพริกเผาสูตรนี้แม้ฉันจะไม่ใส่น้ำตาลเอาแค่นี้พอ มาบ้านแหลมนี่นะคุณได้รับฟังเพลงหมดเพลงฉ่อยเพลงอีเซลเพลงเกี่ยวข้าวเพลงเรือ แค่ไม่ใช่เราฟังนะมาเรียนรู้เรียนรู้แลกเปลี่ยนกันผมจะสอนเองนะคนว่าเพลงแต่ละเพลงขึ้นต้นยังไงหลายคนเข้าใจเพลงพื้นบ้านนะแต่ไม่รู้นะไม่รู้ว่าไอ้เพลงฉ่อยเพลงอีเซลเพลงเกี่ยวข้าวเพลงเรือมันแตกต่างอย่างไรมาแล้วบ้านฉันแล้วกันทุกคนจะได้กลับมีรู้กลับไปขึ้นมาอีกทีแล้วกันครับและสิ่งที่ไฮไลท์ที่ ถามเลยว่าชัดเจนคืออะไรครับ ตอบไม่ได้ครับผมว่าทุกคนมาดูไฮไลท์เองดีกว่าขออุบไว้กันแล้วกันนะครับผม